Wake up, damn it. On your feet, soldier. You're not done yet. Head through mission control. Your target is the emergency bunker in Sector G. Get there, establish comms. Once you're online, we'll be in touch with next steps. Now get moving.
Mission Controls ก็เป็นสอนเล่นนะคะ โอ้ มืดสัตว์ <laughs> เดี๋ยวนะ เอ่อ ถ้าเราลดกราฟิกลง เอ่อ เป็นต่ำๆ เกมมันจะไอ้นี่ขึ้นปะ สว่างขึ้นปะ <laughs> เหมือนกับน็อกอะ ลองดู โอ้ยเหี้ยไม่ช่วยเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ ใครเดินอยู่บนหัวกระบาลวะ โอ้มืดชิบหาย มันคัสตอมได้ แต่เมื่อกี้ปอรู้สึกว่าเกมมันมีความแหลกอยู่นะ แบบ เอฟ พี เอส ร้อยยี่สิบ ความจริงปอม เอามีเดียมแล้วกัน โอ้ หมุนแล้วจอสั่นอะ ไม่ใช่จอสั่นแบบจอแหลกอะ โอ้ เดินสะจักเลย มืดอะ มืดตื้อๆเลยอะ ย่อได้ไหม มองไม่เห็นอะไรเลยฮะตอนนี้ โอ้ย กลัว โอ้ย ตอนนี้เราคอสอยู่นะคะ ก้มต่ำอยู่ Space ต่อ to climb มองไม่เห็นเลยตัวหนังสือ Space bar ไหน ปีนไม่เห็นได้เลย อืม มองไม่เห็นน่ะ สเปซหรอ ไอ้เหี้ย กูรีบเปิดเลย กูรีบเปิด ใจ โอ้ยปอเล่นไม่ได้หรอกคนเดียวอะ ไม่ถึงปอจะรู้ว่ามันไม่ใช่ผี แต่ปอไม่ชอบอะ ปอไม่ชอบ ปอไม่ชอบโดน jump scare อะ เสียงอะไร อ๋อ มันสแกนไดโนเสาร์ได้ นั่นไงเห็นป่ะในจอ ไม่มี เหมือนไม้ตียุงเลย ความจริงโดดลงไปได้นะ ไม่ต้องเดินตามทางก็ได้ เฮ้ย มันอยู่ใกล้ๆเนี่ย อยู่ขวามือเนี่ย คือออกไปเลี้ยวขวาเจอเลย ตรง objective อะ เออ กินกูเลย เอา ไม่มี อาจจะไม่อยู่ในระยะแล้ว อยู่ข้างหน้าเนี่ย หลังตู้กาแฟเนี่ย เออ เอากินเลยเอา ไม่แล้ว quest เราอยู่ตรงไหนวะ นั่นไง คือ เสียงอะไรวะ ทำเดี๋ยว คือ ออกไงอ่ะ ข้ามไปได้เหรอ ออกไงอ่ะ เสียงอะไรวะ ออกไม่ได้อ่ะ ออกไม่ได้ตรงนี้ติด โทษ อ๋อ นี่คือแม่งเตรียมไว้อยู่แล้วสินะ เฮ้ เฮ้ มีตัวหนึ่งนี่ เฮ้ย <laughs> แล้วปอกั้นหายใจทำไมก่อน อันนี้ปอไม่ได้บังคับนะคะ อันนี้คืออะไรวะ ใช้ปลาได้ อ่า โอเค ไอ้เหี้ย ข้างล่าง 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 แล้วคือปอต้องทำ กูจะรอดไหมเนี่ย กูขึ้นตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ ไม่เห็น ไม่ใช่ไม่เห็น มันอยู่ไหน ไม่เห็นตัว อยู่ข้างล่างเหรอ นั่นไง ปออยากลองอันเนี้ยได้ปะ อ้าวโดน โดนขอบ โดนขอบเดี๋ยวนะปอขอดู คือ quest อะมันเหมือนให้เราลงไปข้างล่างเพื่อเอาอะไรสักอย่างแล้วทีเนี้ยมันก็แบบ เหมือนเราต้องจู๊กับจู๊เก็ตปะ นั่นน่ะนั่นน่ะ แต่คือตอนเนี้ยปอไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหน กดแท็บเพื่อดูได้นะคะ อ๋อโอเคตรงนี้ซ่อนได้ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เราสามารถจุกได้อ๋อโอเคเราเห็นแล้ว คล้ายๆกับดบดน ทีนี้เราควรจะดูลูปของไดโนเสาร์ก่อนว่ามันเดินเราเดินตามหลังมันไปไหม ใจเย็นๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆ อ้าวไอ้เหี้ยเปิดได้ด้วย ไดโนเสาร์เปิดล็อกเก็ตได้ล็อกเกอร์ได้ด้วยช่วยด้วย อ้อ ปอเล่นไม่ได้ โอเค อันนี้ปอก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะว่าตัวเกมมันเป็นยังไงปอเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงๆเพราะปอ เพราะปอเป็นคนขี้กลัว <laughs> เดี๋ยวปอยังไงปอรอเพื่อนก่อนแล้วกันนะคะปอเล่นไม่ไหวคนเดียว เออ ปอปอตาย มันพีคตรงที่ไดโนเสาร์มันเปิดล็อกเกอร์ได้ด้วยอะ ที่เราอยู่ที่ไหนอะ ปอปอกลัวปอปอกลัว